สวัสดีตอนเช้าวันศุกร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2563 ครับ One Day Trip กับแมงงอด Channel ในวันนี้นะครับ ผมกำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำตกวังก้านเหลืองที่อยู่อำเภอชัยบาดาลนะครับ ผมเริ่มออกจากบ้านก็เวลาประมาณ 7 นาฬิกานะครับ ในตอนนี้ที่ออกมา บรรยากาศหรืออากาศในตอนนี้ก็มีแสงแดดอ่อนๆแล้วก็มีลมพัดเย็นๆนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็เคยพาทุกคนไปเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีมาแล้วนะครับ เมื่อช่วงต้นปีนะครับ ด้วยซุปเปอร์คัพสีม่วงนะครับ ครั้งนั้นก็ไปเที่ยวในตัวเมืองแล้วก็ไปเที่ยวสวนสัตว์ลพบุรีครับ แต่ในครั้งนี้เราจะไม่เข้าไปในตัวเมืองลพบุรีกันนะครับ เราจะมุ่งหน้าตรงไปที่อำเภอชัยบาดาลแล้วก็ไปเที่ยวน้ำตกวังก้านเหลืองกันเลยนะครับ สำหรับเส้นทางที่ใช้เดินทางไปในวันนี้นะครับ ผมก็ไม่คุ้นชิน และก็ไม่เคยเดินทางไปมาก่อนนะครับ ก็เลยต้องเปิด Google Map อีกเช่นเคยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณแผนที่จาก Google Map ด้วยนะครับ หลังจากที่ดูแผนที่แล้วนะครับ แผนที่บอกว่าระยะทางในการเดินทางนั้นก็ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง 3 นาทีนะครับ แต่สำหรับผมแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ ความเร็วประมาณ 80-90 มีบางช่วงที่เร่งแซงก็ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่ามีวิวสวยๆตรงไหนผมก็จอดถ่ายรูปรับรองว่าเกินเวลาที่ Google Map แนะนำแน่นอนเลยครับ สำหรับสภาพถนนและก็การจราจรสำหรับเส้นทางที่เราใช้เดินทางในวันนี้นะครับ บอกได้เลยว่าถนนค่อนข้างดีมากๆเลยครับ ไม่มีหลุมไม่มีบ่อรวมไปถึงการจราจรก็ไม่ค่อยมีรถนะครับ เดินทางตอนเช้าๆก็สบายแบบนี้แหละครับ แต่ไม่ทราบว่าตอนสายๆรถจะเยอะหรือเปล่านะครับ แต่ในตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าขับรถสบายมากๆเลยครับ วิวสวยๆ รถน้อยๆ การจราจรไม่ติดขัดนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวทางจังหวัดลพบุรี ผมบอกได้เลยว่าต้องมาแล้วล่ะครับ ไม่ควรพลาดนะครับในช่วงที่อากาศดีๆแบบนี้ ไหนๆมาลพบุรีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปถ่ายรูปกับดอกทานตะวันนะครับ ในช่วงเวลาแบบนี้ ดอกทานตะวันก็เริ่มบานมากแล้วพอสมควรนะครับ จากที่ผมได้ดูรีวิวใน Facebook ใน LINE นะครับ ก็เห็นมีคนถ่ายรูปสวยๆมาโพสต์โชว์มากมายเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูนะครับ ถ้ามีสวยๆผมก็จะแวะถ่ายทันทีนะครับ ในตอนนี้ผมก็เลี้ยวเข้ามาในซอยนะครับ เห็นมีป้ายบอกว่ามีทุ่งทานตะวันอยู่ทางนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองขับรถเข้าไปชมดูนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมองหาอยู่นะครับว่าทุ่งทานตะวันอยู่ตรงไหน เห็นป้ายที่หน้าซอยบอกว่าขับเข้ามาประมาณ 8 กิโลนะครับ ก็จะเห็นทุ่งทานตะวัน ผมก็ขับรถเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นเลยนะครับ ดอกทานตะวัน เห็นมีทุ่งว่างๆทั้งซ้ายและขวามือนะครับ เดี๋ยวก็ขับไปเรื่อยๆก่อนครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับ แม้ว่าจะไม่มีดอกทานตะวันตรงนี้นะครับ แต่วิวตรงนี้ก็สวยมากๆเลยครับ เส้นทางนี้นะครับ ตรงไปแบบนี้แล้วก็มีภูเขาอยู่ด้านหน้าครับ งดงามทีเดียวครับ ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะพบศาลเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้เดินเข้าไปดูนะครับ ว่าเป็นศาลอะไรนะครับ พอดีว่าสตันอยู่กับวิวที่อยู่ตรงหน้านะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ผมก็ขอจอดรถตรงนี้แล้วก็ถ่ายภาพวิวตรงนี้ไปฝากทุกคนแล้วกันนะครับ บริเวณนี้ก็มีน้องหมาอยู่หลายตัวทีเดียว ใครที่แวะมาหรือผ่านมาถ่ายรูปบริเวณนี้ก็อย่าลืม ติดอาหารหมาหรือว่าติดอาหารเล็กๆน้อยๆมาให้น้องหมาบ้างก็ดีนะครับ เผอิญว่าผมมารอบนี้ไม่ได้ติดอะไรมาเลยนะครับ ก็ไม่ได้แวะร้านค้าหรือว่าอะไรเลยนะครับ ก็เลยไม่มีอาหารมา จากที่ผมลองเทียบภาพดูแล้วนะครับใน Google ก็ไม่แน่ใจว่าชื่อว่าเขาสมโพธิหรือเปล่านะครับ ยังไงใครเคยมาก็คอมเมนต์มาบอกกันใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ไปชมภาพสวยๆของวิวบริเวณนี้กันเลยนะครับ หลังจากที่ชมวิวสวยๆบริเวณภูเขากันแล้วนะครับ ในตอนนี้เราก็ไปตามหาดอกทานตะวันกันต่อเลยครับ จากที่ถามแม่ค้าแถวนั้นนะครับ ขับรถเลี้ยวขวาออกมาจากจุดที่เราไปชมวิวภูเขานะครับ อีกนิดเดียวก็จะเจอทุ่งทานตะวันแล้วนะครับ ตรงจุดนี้นะครับที่ผมแวะถ่ายภาพนั้น ก็เป็นของร้านกาแฟอิสระคอฟฟี่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้เข้าไปอุดหนุนกาแฟนะครับ พอดีว่าทานกาแฟมาจากบ้านแล้วนะครับ ผมก็ได้แวะถ่ายรูปตรงจุดนี้ไปดูภาพสวยๆกันเลยครับสำหรับร้านกาแฟอิสระคอฟฟี่นั้นก็สามารถ search หาได้ใน Facebook กันเลยนะครับ ชมดอกทานตะวันสวยๆกันจนชื่นใจแล้วนะครับ ในตอนนี้เราก็ไปต่อกันที่น้ำตกวังก้านเหลืองกันเลยครับ จุดหมายหลักของเราในวันนี้สำหรับการเดินทางก็ขับรถประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ จากจุดที่เราชมดอกทานตะวันก็ไม่ไกลมากนะครับ ในตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ น้ำตกวังก้านเหลืองสำหรับค่าที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ก็ 20 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับน้ำตกวังก้านเหลืองนั้นก็ไม่เสียค่าเข้าชมแต่อย่างใดครับ บริเวณน้ำตกวังก้านเหลืองนะครับ ก็มีร้านอาหารให้บริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ในบริเวณก่อนทางเข้าน้ำตก อาหารก็เป็นแบบที่เราจะคุ้นเคยกันดีนะครับ ก็เป็นส้มตำนะครับ เป็นลาบนะครับ เป็นไก่ย่างอะไรประมาณนี้นะครับ ตอนที่มาถึงนั้นนะครับ ก็เกือบเที่ยงแล้ว 11:30 น.ตอนนี้ผมก็เริ่มจะหิวข้าวแล้วนะครับ ยังไงผมขอพักกินข้าวก่อนแล้ว ผมจะพาทุกคนเดินชมน้ำตกวังก้าเหลืองกันครับ สำหรับราคาอาหารบริเวณน้ำตกวังก้านเหลืองก็ไม่แพงเลยนะครับ เริ่มต้นที่ 40 บาท อาหารก็ประมาณตามภาพเลยนะครับ ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างลาบนะครับ น้ำตกอะไรประมาณนี้นะครับ ของทานเล่นก็จะเป็นลูกชิ้นทอดมันทอดนะครับ แล้วก็ของดองนะครับ สำหรับร้านที่ผมนั่งกินข้าวนะครับ ก็เป็นร้านแรกเลยนะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับ ตรงที่ผมนั่งกินข้าวนั้น ก็มีวิวน้ำตกให้ได้ชมกันด้วยนะครับ เอาละครับในตอนนี้ผมกินข้าวอิ่มแล้วก็มีแรงแล้วครับเราไปเดินชมน้ำตกวังก้าเหลืองพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับน้ำตกวังก้าเหลืองนะครับก็จะไม่เหมือนกับน้ำตกที่อื่นๆนะครับน้ำตกที่อื่นนั้นก็จะมีต้นน้ำมาจากบนภูเขาสูงนะครับแล้วก็ไหลลงมาส่วนน้ำตกวังก้าเหลืองนั้นต้นน้ำมาจากใต้ดินนะครับใต้พื้นนะครับแล้วก็ผุดขึ้นมานะครับทำให้มีน้ำตกตลอดทั้งปีสามารถมาเที่ยวได้ทั้งปีเลยนะครับ บริเวณรอบๆนะครับก็มีความร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับทำให้มีร่มเงาสามารถนั่งพักผ่อนได้ สบายๆนะครับไม่รู้สึกร้อนกันเลยทีเดียวแต่ถ้าร้อนจริงๆก็กระโดดเล่นน้ำเหมือนเด็กๆพวกนี้กันได้เลยนะครับ ในจุดอื่นๆนะครับก็ยังมีหินงอกหินย้อยและก็หินที่บริเวณน้ำตกวังก้านเหลืองนั้นก็มีลักษณะพิเศษนะครับเวลาที่เราเดินผ่านนั้นก็ไม่มีความลื่นนะครับสามารถเดินผ่านได้สบายๆนะครับ ในวันนี้นะครับนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างเยอะนะครับโดยเฉพาะเด็กๆช่วงนี้ก็กำลังปิดภาคเรียนกันอยู่ก็มาเที่ยวมากระโดดน้ำเล่นน้ำกันสนุกสนานกันใหญ่เลยครับ ในส่วนของพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่อยากจะพาเด็กๆมาเล่นน้ำแล้วก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับที่น้ำตกวังก้าเหลืองเหมาะมากๆเลยนะครับเพราะว่าลักษณะน้ำตกนั้นก็จะมีแอ่งน้ำเป็นชั้นๆนะครับมีลึกบ้างตื้นบ้างก็สามารถพาน้องๆมาเล่นกันได้นะครับแต่ว่าก็ต้องช่วยกันดูแลกันด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับน้ำตกวังก้าเหลืองนั้นเพราะว่าถ้าเราไปทางสระบุรีนะครับน้ำตกมวกเหล็กหรือว่าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยเองนั้นนะครับน้ำก็มีความแรงบริเวณนั้นก็ยังไม่ อนุญาตให้นักท่องเที่ยวหรือว่าเด็กๆลงไปเล่นน้ำนะครับถ้าอยากให้เด็กๆเล่นน้ำแล้วก็ควรจะมาที่น้ำตกวังก้าเหลืองดีกว่านะครับ เอาละครับในตอนนี้เราก็ไปเดินชมจุดต่างๆของน้ำตกวังก้าเหลืองกันบ้างนะครับพร้อมกับฟังเพลงไปแบบเพลินๆเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ one day trip กับแมงงอด Channel ในวันนี้ ทริปถ่ายรูปกับดอกทานตะวันเดินชมน้ำตกวังก้านเหลือง หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็มีความสุขเหมือนกับผมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แมงงอด Channel ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงต้องกลับบ้านแล้วล่ะครับ ตอนนี้ก็ 16 นาฬิกาแล้ว ทริปหน้าจะเป็นที่ไหนก็รอชมกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ